ต้นสังกัดสั่งฟันเฟิร์สอนุวัฒน์หลังคลิปหลุดกลางไอจีจากกรณีนักร้องดังเฟิร์สอนุวัฒน์เจ้าของเพลงดังอย่างถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงลงใน Instagram Story ซึ่งต่อมาเจ้าตัวก็ได้ลบคลิปและปิด Instagram ไปก่อนที่จะออกมาขอโทษพร้อมกับยอมรับผิดหลังเกิดเหตุได้คุยกับผู้เสียหายในวิดีโอเพื่อขอโทษและรับผิดชอบในทุกกรณีแล้วโดยล่าสุด 14 เมษายน 64 เฟซบุ๊ก marr ค่ายต้นสังกัดของเฟิร์สอนุวัฒน์ก็ได้ออกมาประกาศชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นโดยได้ระบุว่าขออนุญาตชี้แจงเรื่อง Instagram Story ของศิลปินเฟิร์สอนุวัฒน์จากกรณีที่ศิลปินเฟิร์สอนุวัฒน์ได้ลงสตอรี่ที่ไม่เหมาะสมอย่างมากใน Instagram ทางค่ายได้ทราบเรื่องทั้งหมดแล้วและขอชี้แจงในกรณีดังกล่าวดังนี้ 1. ทางค่ายได้สั่งพักงานเฟิร์สพร้อมกับงดโปรโมททุกอย่างเกี่ยวกับเฟิร์สอย่างไม่มีกำหนด 2. ทางค่ายและเฟิร์สได้ทำการติดต่อไปยังบุคคลที่เสียหายในวิดีโอเพื่อแสดงความรับผิดชอบในทุกกรณีโดยผู้เสียหายรับทราบถึงความผิดพลาดและไม่เจตนาของเฟิร์สทางค่ายรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและต้องขออภัยทุกท่านเป็นอย่างสูง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ